สวัสดีครับเพื่อนเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ทุกท่าน วันนี้ผมมีวิธีการ ไล่แมลงแมลงวันที่มารบกวนสัตว์ของท่าน โดยวิธีการประหยัด วิธีการกระทำก็คือ ก่อไฟขึ้นแล้วก็นำมูลสัตว์ที่แห้ง นะมาวางรอบๆด้านข้างให้เป็น อ่าเป็นรูปวงกลมนะเสร็จแล้วก็นำเอาเศษหญ้าเศษฟาง นะที่วัวมันเหยียบย่ำหรือที่กินไม่หมดนั้น มาวางข้างบน แล้วก็นำเอามูลสัตว์ที่แห้ง บ้างเปียกบ้าง มาวางทับข้างบนให้เกิดควัน ดังที่เห็นตามภาพนี้นะครับ หลังจากที่มันเกิดควันแล้วควันนี้ก็จะกระจายไปรอบๆข้าง แล้วก็ทำให้ กลิ่นที่เกิดจากการเผานี้ไปไล่แมลง แมลงวันหรือยุงได้เป็นอย่างดีผมทดลองมาแล้วหลายเดือนแต่ผมไม่กล้าลงคลิปวันนี้ผมเห็นผลแล้วว่า มัน ได้ผลนะครับนะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีแมลงเลยนะครับไม่มีแมงวันไม่มียุงเลยมาไล่มารบกวนสัตว์ทั้งกลางวันและกลางคืน หลังจากที่มันเกิดเถ้าเกิดถ่านแล้วเราก็ใช้พลั่วตักนะครับมาสาดใส่บริเวณ แหล่งน้ำ ข้างคอกวัวหรือควายของเรานะที่แมลงวันและยุงจะไปไข่ใส่นะครับไข่มันจะฝ่อมันจะไม่ เกิดการขยายพันธุ์ได้เลยนะครับดังนั้นวิธีการนี้เป็นวิธีการประหยัดที่ผมทดลองมาแล้วนะครับคิดว่าได้ผลนะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับท่านไปลองทำดูนะครับไม่ต้องไปลงทุนอะไรมาก วิธีการเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ หากว่ายุงมันชุมมากเราคิดว่า วัวควายเราหลายตัวจะถูกสัตว์เหล่านี้มารบกวนนะครับ เอายากันยุงที่เราซื้อมาเป็นขวดๆมาหัก มาหักนะฮะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็วางผสมลงไปนะครับ ให้มันเกิดการเผาไหม้ไล่ไปในตัวอีกยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมาอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
Cowboy. I'm one in the stars of practice rodeo.
คำเจ้ารำพัน ลมยังคงจำหักหักหักลมฝากหักมาจำนั้น แต่เจ้ากลับไม่จำให้ลมบอบช้ำซ้ำรำพัน